สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาที่ท่องสวดประจำแล้ว เงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ซึ่งก็คือคาถาหมุนเงิน ตำรับของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคาถาบูชาหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล แห่งวัดบ้านจานศรีสะเกษท่านเป็นพระนักปฏิบัติผู้เคร่งครัด และมีพุทธคุณสูง ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลายแหล่ง วัตถุมงคลของท่านได้รับการล่ำลือในหมู่ลูกศิษย์ว่ามีพุทธคุณทั้งในด้านโชคลาภแคล้วคลาด และทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้บูชา ก่อนที่ท่านจะท่องว่าคาถาหมุนเงิน ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร และท่องว่าคาถาขอบารมีหลวงปู่หมุน ดังนี้ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร มะหะอุ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร อุอะมะ ข้าพเจ้า บอกชื่อของท่าน ขอหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร ได้โปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า บอกชื่อของท่าน และเรื่องที่ต้องการขอให้หลวงปู่หมุนช่วย จากนั้นกล่าวคำสาธุ3 ครั้ง สาธุ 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 จากนั้นตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และท่องว่าพระคาถาหมุนเงิน 9 จบ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร มหาราโภ ปูเชมิ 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 การที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดความสัมฤทธิ์ผลแก่ตัวท่าน ท่านจะต้องเชื่อมั่นศรัทธาในพระคาถานั้นๆ อย่างแน่วแน่ ตลอดจนการประกอบกรรมทำคุณงามความดี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล เอื้อเฟื้อแต่มนุษย์ สรรพสัตว์ และโลกของวิญญาณ ความโชคดี ความดวงดีก็จะเกิดสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถาหมุนเงินนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ ที่ท่านจะเลือกใช้ประกอบการดำเนินชีวิต ให้พ้นผ่านปัญหาอุปสรรค เกิดความเจริญรุ่งเรือง การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ